เอาละยังไงเมื่อแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็มาดริดเป็นสโมสรล่าสุดที่สนใจในตัวของไมเคิลโอริเซ่ซึ่งเคียงข้างกับลิเวอร์พูลที่ยังคงติดตามสถานการณ์สัญญาที่ดำเนินต่อไปที่บาเยิร์นมิวนิกซึ่งบาเยิร์นจะเสนอข้อเสนอใหม่ที่ปรับปรุงให้เร็วๆนี้เพื่อป้องกันความสนใจจากสโมสรยุโรปเพิ่มเติมเข้ามานะ เอาละยังไงมีแผนเด็ดส่องกลยุทธ์ที่ลิเวอร์พูลใช้ในการถกสัญญาฉบับใหม่ของโกนาเต้มั่นใจนักเตะจดปากกาอย่างแน่นอน เอาละยังไงฟานไดจ์ไม่ปิดบังรับสุดแย่หลังลิเวอร์พูลแพ้2เกมติดแล้ว เอาละยังไงเมื่อหงสะเทือนอาริซ่งสอบพักยาวจนถึงปลายพฤศจิกายนเลยนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยกันนี้แมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เรอัลมาดริดนะฮะอีก2สโมสรล่าสุดที่แสดงความสนใจในตัวของไมเคิลโอริเซ่ซึ่งก็กำลังเป็นที่จับตามองของตลาดนักเตะในขณะนี้หลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาลที่ผ่านมาเจ้าของตำแหน่งปีกของทางฝั่งคริสตัลพาเลซนั้นเป็นหนึ่งในนักเตะที่ถูกคาดการณ์กันแล้วว่าจะมีอนาคตที่ยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลยุโรปในครั้งนี้โดยในขณะเดียวกันลิเวอร์พูลยังคงติดตามสถานการณ์ของสัญญาฉบับปัจจุบันของโอริเซ่อย่างใกล้ชิดโดยเชื่อว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเจรจาเรื่องของค่าตัวในช่วงตลาดนักเตะที่กำลังจะมาถึงนอกจากนี้ยังมีข่าวลือว่าบาเยิร์นมิวนิกนะฮะกำลังเตรียมข้อเสนอใหม่ที่ดีกว่าเพื่อที่จะรั้งโอริเซ่ให้อยู่กับทีมต่อไป หลังจากที่ย่นข้อเสนอแรกไปแล้วแต่ยังคงไม่ได้รับการตอบรับจากนักเตะและก็เอเจนต์ของเขาการที่บาเยิร์นเสนอข้อเสนอใหม่เพื่อที่จะเพิ่มความน่าสนใจให้กับโอริเซ่ถือเป็นกลยุทธ์ที่มีเหตุผลเนื่องจากว่าสโมสรอังกฤษและก็สเปนต่างให้ความสนใจในตัวนักเตะคนนี้ดังนั้นแล้วบาเยิร์นเองจึงต้องการป้องกันไม่ให้โอริเซ่ตัดสินใจย้ายออกจากสโมสรสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้และก็เรอัลมาดริดนั้นการเพิ่มโอกาสให้กับโอริเซ่ในการทีมพวกเขาจะช่วยเสริมแกร่งทั้งในแง่ของความสร้างสรรค์ในการเล่นเกมรุกและก็การยกระดับตัวเลือกตำแหน่งปีกซึ่งก็เป็นพื้นที่ที่มีการแข่งขันที่ค่อนข้างจะสูงแต่ก็สามารถจะให้โอกาสในการพัฒนาในครั้งนี้ได้เช่นเดียวกันโดยทุกสายตาจับจ้องไปที่การเคลื่อนไหวตลาดนักเตะในช่วงฤดูกาลนี้ซึ่งคาดกันแล้วว่าจะเป็นการย้ายทีมที่ดึงดูดความสนใจจากแฟนๆทั่วโลกในครั้งนี้เลยก็ว่าได้นะ เอาละยังไงมีแผนเด็ดเมื่อส่องกลยุทธ์ที่ลิเวอร์พูลยอดทีมแดนผู้ดีใช้ในการถกสัญญาฉบับใหม่อิบราฮิมาโกนาเต้พร้อมมั่นใจนักเตะจดปากกาอย่างแน่นอนโดยงานนี้มีแผนเด็ดนะฮะในการส่องกลยุทธ์ที่หงแดงลิเวอร์พูลทีมดังแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษภายใต้การนำทีมที่ใช้ในการถกสัญญาฉบับใหม่กับอิบราฮิมาโกนาเต้หนึ่งในปราการหลังคนสำคัญชาวฝรั่งเศสพร้อมมั่นใจนักเตะจะจดปากกาแน่นอนในมุมมองของทีมในการเจรจาจากการรายงานของเรเคสื่อของฝรั่งเศสโดยก่อนหน้านี้อิบราฮิมาโกนาเต้มีกระแสข่าว ลือถึงโอกาสในการย้ายออกจากทางทีมโดยถูกจับไปเชื่อมโยงกับทางด้านของราชันชุดขาว เรอัลมาดริดอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังคงมีเบอร์ใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้รวมไปถึงสิงโตน้ำเงินคารามเชลซีอีก2ทีมร่วมลีกที่จับตาดูสถานการณ์ของแข้งรายนี้อย่างใกล้ชิดหลังจากที่สัญญาฉบับปัจจุบันนักเตะจะหมดลงหลังจบฤดูกาล 2025 นี้ซึ่งจากการรายงานของสื่อดังกล่าวระบุเลยนะว่าทีมเจรจาของยอดทีมแห่งถิ่นแอนฟิลด์ยื่นข้อเสนอล่าสุดไปหลังจากที่ก่อนหน้านั้นในเนื้อเดือนธันวาคมปีที่แล้วแต่ยังคงไม่เป็นที่น่าพอใจของนักเตะก่อนที่ล่าสุดเมื่อช่วง2สัปดาห์ที่ผ่านมาเพิ่งจะมีการยื่นข้อเสนอไปอีกครั้งและครั้งนี้ทีมเจรจาและก็บอร์ดบริหารของสโมสรแสดงความมั่นใจว่าจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับอิบราฮิมาโกนาเต้ในวัย 26 ปีในครั้งนี้ได้อย่างแน่นอนนะ เอาละยังไงเมื่อเฟอร์จิล ฟานไดค์เซนเตอร์แบ็กกัปตันทีมลิเวอร์พูลไม่เก็บอาการยอมรับบอกว่ารู้สึกแย่มากๆที่ทัพหงแดงลิเวอร์พูลแพ้ 2 แมตช์ติดต่อกันโดยล่าสุดออกไปพ่ายกาลาตาสราย 0-1 ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาโดยลิเวอร์พูลโชว์ฟอร์มได้อย่างน่าผิดหวังในแมตช์ที่พ่ายคริสตัลพาเลซในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาหลังจากนั้นอีก 3 วันพวกเขาต้องพบกับความผิดหวังเมื่อไม่สามารถจะเจาะตาข่ายกับทางด้านของกาลาตาสรายในศึกถ้วยใหญ่ไวโตของยุโรปได้ฟานไดเปิดใจบอกว่าผมคิดว่าเรานั้นพิสูจน์ให้เห็นแล้วในหลายเกมของฤดูกาลนี้แต่ว่าน่าเสียดายที่เรานั้นยังคงไม่สามารถทำได้ตลอด 90 นาทีมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่คุณจะต้องใช้เวลาหน่อยเมื่อต้องไม่ไปอยู่ในสถานที่ที่ใหม่ทีมใหม่และก็ความคาดหวังใหม่ๆทั้งในและก็นอกสนามมันถือเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วแต่ในยุคปัจจุบันคุณแทบจะไม่ได้รับเวลาในการปรับตัวดังนั้นคุณต้องเข้มแข็งทางจิตใจและก็เรียนรู้ให้ได้แน่นอนว่าทุกคนนั้นมีโลกของตนเองแต่เราเองต้องพยายามทำงานอย่างหนักต่อไปเราต้องพัฒนาอย่างต่อเนื่องเดินหน้าต่อไปและก็ยืนหยัดร่วมกันนั่นเป็นสิ่งที่เรามักจะทำได้เสมอโดยเฉพาะช่วงเวลาที่ผมอยู่กับลิเวอร์พูลนะ เรามีปีที่สุดแสนน่าเหลือเชื่อเมื่อช่วงปีที่ผ่านมาเราเริ่มต้นได้ดีในแง่ของการเก็บคะแนนในฤดูกาลนี้และก็มีช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากมายระหว่างเกมในแมตช์ที่เรานั้นได้ลงเล่น แน่นอนว่ามันรู้สึกไม่ดีเลยกับการแพ้2เกมติดต่อกันและนั่นก็คือสิ่งที่เราต้องพัฒนากองหลังชาวดัชได้กล่าวระบุเอาไว้ เอาละยังไงลิเวอร์พูลต้องพบกับข่าวร้ายเมื่อทางด้านของฝั่งอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งมีแนวโน้มต้องพักยาวจนถึงช่วงเบรกทีมชาติช่วงเดือนพฤศจิกายนหลังได้รับอาการบาดเจ็บกล้ามเนื้อแฮมสตริงระหว่างเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกโดยอาริซงเบเกอร์ได้รับอาการบาดเจ็บในเกมที่ลิเวอร์พูลบุกพ่ายกาลาตาสรายไป 0-1 เมื่อวันอังคารโดยหลังจากที่พยายามวิ่งถอยหลังไปเซฟลูกยิงของวิกเตอร์โอซิเมนก่อนแสดงอาการบาดเจ็บทันทีและก็ส่งสัญญาณขอเปลี่ยนตัวก่อนจะถูกถอดออกในช่วงนาทีที่ 56 และก็มีจอร์จี้มามาดาชรีลงมาเล่นแทน โดยกันนี้ The Athletic สื่อดังรายงานข่าวบอกว่านายทวารทีมชาติบราซิลในวัย 33 ปีได้รับการสแกนเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาและอาจจะพลาดในการลงสนามหลายเกมสำคัญของหงส์แดงลิเวอร์พูลรวมถึงแมตช์กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเรอัลมาดริดและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้แม้ลิเวอร์พูลยังคงไม่ได้ยืนยันระยะเวลาพักรักษาตัวอย่างเป็นทางการแต่คาดกันว่าจะทราบผลการประเมินเต็มรูปแบบภายในช่วง 24 ไม่ก็ 48 ชั่วโมงข้างหน้าโดยทางด้านของอาร์เน่ สล็อตกุนซือหงส์แดงลิเวอร์พูลเตรียมอัปเดตความคืบหน้าในแถลงข่าวก่อนเกมวันศุกร์นี้ โดยกันนี้ผลกระทบนะฮะยังลามไปถึงทีมชาติบราซิลเมื่ออาริซงถูกถอดชื่อออกจากทีมชุดอุ่นเครื่องกับเกาหลีใต้และก็ญี่ปุ่นในช่วงสัปดาห์หน้าโดยการนี้อาริซงเองต้องเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างต่อเนื่องในช่วงไม่กี่ฤดูกาลหลังโดยที่ในฤดูกาล 2024 เพียงแค่ฤดูกาลเดียวเขาพลาดช่วยทีมไปแล้วมากถึง 26 นัดจากอาการบาดเจ็บแฮมสตริงรวมถึงปัญหาที่ต้นขาและก็ถูกกระทบกระเทือนสมอง ตั้งแต่ย้ายมาจากโรม่าเมื่อช่วงปี 2018 อาริซงเองลงสนามให้กับลิเวอร์พูลไปแล้วมากถึง 307 นัดและก็เก็บคลีนชีทได้มากถึง 129 นัดในครั้งนี้ อารัตยังไงเมื่อเจเก้นคล็อปยังคงสนุกกับการทำงานในฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลอยู่นะซึ่งเจเก้นคล็อปอดีตกุนซือลิเวอร์พูลยืนยันว่าเขาเองนั้นมุ่งมั่นกับการทำงานฐานะที่เป็นหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลโดยที่ไม่มีความคิดที่จะกลับมาทำงานโค้ชในอนาคตอันใกล้นี้ตามการรายงานของ CBS Sport บนพฤหัสบดีที่ผ่านมาโดยคล็อปเองใช้เวลาช่วงวันหยุดในวันเสาร์ในนิวยอร์กเดินเตร่ไปกับถนน Fifth Avenue ตระเวนรอบเซ็นทรัลพาร์คก่อนเกมระหว่างนิวยอร์กเรดบูลกับนิวยอร์กซิตี้ช่วงเวลานี้เมื่อปีที่แล้วหรือเมื่อไหร่ก็ตามผมจะอยู่กับคริสตัลพาเลซและต้องอธิบายว่าทำไมเราถึงแพ้ผมมีความสุขมากเลยนะผมดีใจมากที่ไม่ต้องอธิบายแบบนั้นครับก็เปิดเผยระหว่างการให้สัมภาษณ์ CBS Sport นั่นเป็นเหตุผลที่ผมเดินผ่านเซ็นทรัลพาร์คบ่ายนี้แล้วคิดว่าใช่แล้วการตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบจริงๆหลังอำลาแอนฟิลด์คล็อปเองก็เข้ามารับตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายฟุตบอลระดับโลกของเรดบูลซึ่งเขายืนยันเลยว่าการตัดสินใจครั้งนี้สมเหตุสมผลอย่างยิ่งสำหรับทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องจากวิสัยทัศน์ของเขาสอดคล้องกับแนวทางของนายจ้างคนใหม่ซึ่งได้รับประโยชน์จากชื่อเสียงอันทรงเกียรติของเขากับความสำเร็จในอาชีพของเขา แม้ว่าคล็อปเองจะไม่ยืนยันถึงการบริไทยแต่การหวนกลับมาทำงานโค้ชอีกครั้งก็ไม่ใช่ตัวเลือกของเขาในตอนนี้เช่นกันผมเองนั้นก็ไม่ได้คิดถึงอะไรเลยผมไม่ได้คิดถึงมันตั้งแต่วินาทีแรกในครั้งนี้อยู่แล้ว และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ